6 กีฬาที่ช่วยให้อายุยืนยาวขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวสุขภาพดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดย ดร.แพทริเซีย โคโลวิท ศัลยแพทย์กระดูกและข้อ ประจำศูนย์การแพทย์กีฬา เฮนรี ฟอร์ด รัฐมิชิแกน ได้เปิดเผยว่า การเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำ จะช่วยลดโอกาสเกิดโรคต่างๆ ทั้งโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคเบาหวานได้อย่างมีนัยสำคัญ และจากผลการวิจัยระยะยาวกว่า 25 ปี ของการศึกษาด้านโรคหัวใจในเมืองโคเปนเฮเกน ก็ยืนยันว่า การออกกำลังกายทุกประเภทดีต่อสุขภาพ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือมีกีฬา 6 ชนิด ที่ช่วยให้อายุยืนยาวกว่าปกติ อันดับที่ 1 เทนนิส ช่วยให้อายุยืนขึ้นถึง 9.7 ปี อันดับที่ 2 แบดมินตัน ยืดอายุได้ 6.2 ปี อันดับที่ 3 ฟุตบอล เพิ่มอายุได้อีก 4.7 ปี อันดับที่ 4 ปั่นจักรยาน ยืดอายุได้ 3.7 ปี อันดับที่ 5 ว่ายน้ำ เพิ่มได้ 3.4 ปี และอันดับที่ 6 วิ่ง ยืดอายุได้ถึง 3.2 ปี ดร.โคโรวิทอธิบายเพิ่มเติมว่า เทนนิสเป็นกีฬาที่ใช้ทั้งแขนและขา กระตุ้นกล้ามเนื้อ และยังได้คาร์ดิโอไปพร้อมกัน เป็นการออกกำลังกายที่กระฉับกระเฉงมาก นอกจากนี้ เทนนิสยังเป็นกีฬาที่ทุกคนเล่นได้ทุกวัย ตั้งแต่เด็ก ไปจนถึงผู้สูงอายุ แม้จะอายุ 75 ปีก็ยังเล่นได้ เพียงแค่ขยับตัวบ่อยๆ ร่างกายของเราก็จะขอบคุณในระยะยาวค่ะ สุขภาพดี เริ่มต้นได้จากการลุกขึ้นขยับตัววันนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ในตอนต่อไปนะคะ